ลงก่อน เดี๋ยวแล้ว
สบายดีพี่น้อง
อย่ามา เห็นแจ้งอยู่
อย่าเพิ่มมันเป็นอันนี้มันได้เยอะ
เออ
ได้เป็นบ่
อ่า
ตั้งแต่กระสุนทั่ว นับอยู่บ่
เออน่ะขนาดมันก็เวลามันก็ไปไง
มันนาบพอแล้ว อืมฮะ
พี่น้องเอ้ยให้ไปให้ซันนี่แน่นี่แหละมันโง่
<laughs> พี่น้องบ่เคยจับกล้องแบบนี้จักเทื่อ
บ่แล้วบ่ทั่วนะพี่น้องเอ้ยสิว่าได้ซั้นนะอืม มามาแล้วแก้วแก้มศรัทธา
อืม
ศรัทธามาจากกรุงเทพพู้นใดนี่
อืม
โอ้ จากวัดใจกลางเมืองกรุงเทพพู้นอยู่กลางกรุงเทพพู้น กราบนมัสการหลวงพี่แล้วก็กราบขอบพระคุณหลวงพี่หลายๆเด้อครับเด้อ ที่ฝากเงินมา สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
แล้ว
ขี้เอี้ยงจิกซะนี่พี่น้อง <laughs> มันทนเจ็บได้ขนาดเลยซะนี่นะมันบ่ปากบ่ติงพี่น้องเอ้ยหันกล้องไปหามันดู
พี่น้อง
อืม
นี่มาจิกอุ๊ยพี่น้อง น้ำจิกสนี่พี่น้องเอ้ยจิกเป็นสาวเถื่อแล้วนี่
อ่ะมามามาสิเว้านี่
กันลูกเจ้าเอิ้นไปตี
อ่า บัดมึงมาบัดมึง
ฮะ
มึงถ่ายคลิปหันกล้องลงไปดูสินี่หันกล้องลง หันกล้อง หันกล้องลง
พี่น้อง
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เดี๋ยวนะพี่ลงพี่เออเออมาพี่มึงบ่ต้องไปเลยอย่างเดียวไป
เอิ้นไปเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวกูสิเว้าบ่แล้ว จากหลวงพี
โยโย่โยย่านคือกันนะเว้ย
คนเก่าคนเดิมหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มาตบแล้วเว้ย
จากหลวงพี่ผู้เก่าผู้เดิมหั่นละเพิ่นฝากเงินมา สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หักค่าธรรมนมธรรมเนียมในอยู่ในหั่นแหละ
ก็ได้ว่าบินมามาจิกหนาเฮาเล่นย่อย
เพิ่นให้เฮาน่ะย้ำมาอีกแหน่กล่องนะ เพิ่นให้เฮาน่ะเอาไปซื้อ
ย่าน
ผ้าห่มสามผืนให้ตากับยายแล้วก็หลานหั่นแหละเนาะ แล้วก็พวกถ้วยบ่วงโถชาม ที่เราบ่มีหั้นนะ
อืม
ลงต่ำๆก็ได้ตัว
อืม
ย่านบินจิกหนา
<coughs> บ่มันบ่เฮ็ดดอกมันบ่จิกสูง
อืม
อืมมันจิกแต่ตีน สามพันและนี่เราก็สิไปซื้อของกับหลานๆนี่แหละ อยู่ร้าน
แม่น
ไปซื้อของแล้วก็ได้หยังแล้วก็ เราได้บอกว่าโอ๊ยมันบ่แม่นช่วง ยามหนาวหลวงพี่เอ้ยมัน ยังบ่ทันจำเป็นปานใดดอกผ้าห่มนะเพราะว่าเราก็มีอยู่
แม่น
ผ้าห่มเปียกเลาหั้นแหละอืม
แม่นแม่นแล้วก็ตากแห้งแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เออ เลาตากแห้งแล้ว
แล้วเอาอันไผ่เผาขึ้นให้มันแห้งไวๆ
อืม
ทำซีเมนต์คอนไผ่พร้อมพี่น้องเอ้ย
หั้นแหละแล้วก็ นี่เราก็สิไปซื้อของไปจักสิได้หยังแหน่ก็ท่าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง แล้วก็ที่ที่เหลือนี่ ก็เอาเงินไปมอบให้เพิ่นแต่ว่าเรา เราตัดสินใจแล้วว่าผ้าห่มน่ะเราบ่ซื้อ เพราะว่า ส่วนตัวนี้น่ะมันบ่ได้จำเป็นเพราะว่าอากาศมันร้อนยามนี้นะ
แม่น
อือ
นะบ่าว
อ้าอีนั่น เอ้า สิเฮ็ดหยังมึงบัดนี้ เอาก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้แล้วได้ทั่วดอกมื้อนี้นะเจ็บเด้กูก็ได้
ย่าแต่มัน ย่าแต่มันจิกหนานะเมื่อกี้นี่ตกใจประเทง
อื อ มึงดูขูดกูจนเหลินเบิดผู้ใดผู้
แม่น
จนหนังออก
ตอนนี้นะ
เกี้ยงคือเฮ็ดแบบนี้
ตอนนี้ออกฮอดเบิดทั้งสองอันอันนี่
อ๋อตีนมาสอง
อื้อ ออกฮอดตีน
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มาจิกประมาณซาวเทื่อพี่น้องเอ้ย
ก็ขอให้หลวงพี่เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเด้อ ในเทื่อนี้ก็ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ขอให้หลวงพี่สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้เนาะ
แม่น
อยู่ดีมีแรง
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
บุญคำนำสู่เนาะ
มีโอกาสถ้าโควิดหายเดี๋ยวพวกน้องๆสิ แวะไปหาครับ
โดย
มาฮอดร้านค้าแล้วพี่น้องร้านค้าประจำหมู่บ้าน การรักษามาตรการเนาะ ห้ามเข้าอยากได้หยังให้บอก สิเอาให้เขาเจ้าว่า ขออภัยในความบ่สะดวก ปกติน่ะสิเข้าไปย่างหรูๆหลายๆเต็มร้าน ช่วงนี้โควิดมันมา มันมาไกลโพดพี่น้องเอ้ยก็เลย ต้องเซฟตัวเองไว้ เสมาชั้นต่ำมึงไปเดี๋ยวนี้ มึงไหน ฮ้าย วิธีวิธีแม่ค้ากับลูกค้า <laughs> ซื้อของข้ามรั้ว
แม่น
ได้เรียบร้อยเลยหม้อ ถ้วยจาน สนี่มึงเข้าไปเอาโอดูมันมีโอ้ <laughs> จะแม่นมันสัวเนาะมาให้กูเหยียบหัวนี่ สนี่มึงเข้าไปเอาโอดู มาฮอดแล้วพี่น้องเบิดไปเท่านั้นก็เจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อย สี่สิบห้าบาท
ได้
ได้มีหยังแหน่ซะนี่
มีครบทุกอย่างมีมีคำซ้ำมี
ครบทุกอย่าง
โอ้มันก็เอาสองพู้นนะ
มีโอมี จอกมีหยังทุกอย่างนะ
แม่น โอ้ก็เอาซองเพื่อว่าเพิ่นใช้แล้วเพิ่นอาบน้ำ
อันนี้พี่น้อง จากที่
ถ้วยบ่วงเด้อันใดบ่
ได้
โอ๊ย โอเคพี่น้องจ๋าโอเค เบิดเสียงรบกวนแล้วเนาะ เราก็สิมาเว้าจากที่ถ่ายคลิปมาหลายคลิปไปแล้วแหละปล่อยลงไปก็เรายังบ่ทันเว้าเรื่องนี้ เราสิบอกว่าสองตายายนี่เพิ่นเข้าศาสนาคริสต์เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเข้าศาสนาคริสต์เนาะเพิ่นเข้าคริสต์
แม่น
แต่ว่า เรื่องแบบนี้นะ เนาะทุกข์ยากลำบากแบบนี้นะ เราก็บ่ได้แบ่งแยกศาสนาดอกเราเนาะ
แม่น
เรารู้แต่แรก แต่เราบ่เคยว่าสิแบ่งแยกศาสนา เนาะ
แม่น
เรา เราอยู่พุทธ เรานะ เราศาสนาพุทธแต่ว่าเรา ก็ช่วยเพิ่นได้เราบ่ได้เกี่ยงว่าเออเราอยู่ศาสนาศาสนาพุทธเราอยู่ศาสนานี้เราบ่ช่วยเดะศาสนาคริสต์จั่งซั้นซี้บ่
ซอยเบิด
ช่วยเบิด บ่ว่าศาสนาใด
แม่น
ถ้าพี่น้องบางคนเนาะ พี่น้องที่เบิ่งอยู่หั้นนะ เอื้อยอ้ายน้องที่เบิ่งอยู่ อาจสิบ่รู้หั้นนะ อาจสิเพิ่งรู้ว่า เออ อยู่ศาสนาเดียวกัน ก็ถ้าอยากช่วยเนาะ เพิ่มเติมก็ช่วยมาได้ ไป โอ๊ย สู กระเป๋ากางเกงกูขาด กุญแจทะลุเลย เออ เราสั่งอิฐมาแล้วเนาะ
สั่งมาเลยเด้
อิฐ อิฐหินปูนทราย นี่แล้วบ่ต้องเข้าไปอยู่นี่แหละ อือ ยืนอยู่หั้นแหละบริเวณ
มาพี่
คือมีแต่กล้องมาหากูอยู่คุมื้อ แต่มื้อหนึ่งจักสิแม่นจักเทื่อแล้วสิว่าแล้ว
มาไหว้กล้องแน่
<laughs> มากราบเอานำ
เพิ่นก็คือสิไหว้เป็นแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
หลวงพี่
มากราบเอามาไหว้เอา
ไหว้เอา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เหยียบอิหยังอะนะ
อย่ามานะเหยียบเล็กตะปูน่ะ
ระวังได้
ระวังเด้อพอเขาจะต่อเขาจะยังเนาะมันก็ยาก
นี่หลวงพี่ทางกรุงเทพเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อถ้วยบ่วงโถโอซาม
เฮาก็มานั่งพี่ว่าเฮาเฮาได้ยังมาให้เพิ่นเนาะ
อ่ะนั่งลงนะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
แม่น
นั่งเอาแหละเนาะ พระเพิ่นเอาให้
เออ แม่นว่าเฮาได้ยังมาให้เพิ่นเนาะ
พระเพิ่นเอาให้
อืม
เฮาเฮาได้ไปซื้อเบิ่งเอาสิจกออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันว่าซื้อหยังแหน่มาให้เพิ่น
มันซื้อบ่ได้เป็นได้อีซุนี่นะ มีแต่กูสั่งเบิด
เนาะ
อืม
มีคำซ้ำซองแล้วก็หม้อกระทะหนึ่งจองหนึ่งข้าวโตกกระถ้วยบ่วงเนาะพี่น้อง
แล้วซ่า
อืม
มีจานถ้วยบ่วง
งาม อืม
นี่พี่น้อง
เป็นหยังคือซื้อมาให้เลา ถามเลาดู
เป็นหยังคือซื้อมาให้เราบ่
เลาบ่มี
เราบ่มีไส้
อืม
นี่หม้อเราก็ซื้อมาให้
อืม
หม้อแกงยาย
เราหม้อแกง
อืมเป็นกระจอกน้ำ
มีจอก แม่น
ดีใจอยู่บ่ที่ได้
<laughs>
ดีใจขอบคุณเพิ่นหลวงพี่เพิ่น
เพิ่นเพิ่น เพิ่นหลวงพี่เพิ่นฝากเงินมาให้
อืม พาเรากราบขอบคุณสูเนาะ
อันนี้เฮาก็
ขอบคุณหลวงพี่เด้
<laughs>
ขอบ
อที่พากัน อันเงินเนาะที่เมตตาฝากเงินมาให้ซื้ออันเครื่องว่าซั่นซะว่าเป็นอันถ้วยบ่วงเพิ่นแนวตักน้ำตักในเนาะเฮาก็
ที่เมตตา
อืม
ขอบคุณนั่นแทนแม่เฒ่าหลายๆขอให้หลวงพี่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
อืม
แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อหลวงพี่เอ้ย
อันนี้เงินที่ว่าเหลือจากซื้อของเนาะก็สิเหลือประมาณสองพันสองร้อย
เอาไว้ อันนี้เพิ่นให้
สองพันสองร้อยหกสิบบาท
อันนี้เพิ่นให้ไว้ซื้อ อั่น กับข้าวให้ช่างกินเด้อ ผู้มาเฮ็ดเรือนช่วย
แม่นอันนี้ไว้ซื้อกับข้าวให้สร้างกินหรือว่าเจ้าสิอันนั้นก็แล้วแต่เนาะ
อืม
พ่อเฒ่า
ใจสายแล้วเว้ย
สร้างสาโดยซื้อเล็กตะปกตะปูก็แล้วแต่เนาะ
อืม ไว้ซื้อกับข้าว
แล้วแต่ ปัจจัยเฮา
ให้คนมาเฮ็ดเรือนช่วย
โดย
แม่น
ตั้งขึ้นเป็นที่เรียบร้อยมามื้อเช้านี้
มานั่งทำไม
บ่ได้ตั้ง
นี่ร้านทรายเพิ่นเอาขอบคุณป้า
อืม ส
<laughs>
ลุงนะลูก
บาย สบายดีป้าลุงขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่
ส่งเพิ่นก็ขาดเบิดเลยแหละพี่น้องเอ้ย
อื
เมตตาซื้อ
ส่ง
ม
เครื่องของมาให้
ขาดจนบ่มีบ่อนสิเย็บแล้วส่งก็ได้เนาะร้านทรายก็ได้
ป๊าดโต เสื้อผ้าขาด
เสื้อก็เบิ่งแหน่เสื้อนะกันนะ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวสิลำบ่ได้ละเสื้อก็
แม่เฒ่าก็เห็น
โอ๊ย เราเข้าใจอยู่
ตั้งแต่มื้อแรกที่เราเห็นอันนี้น่ะ
อือ
เพิ่นเข้าใจสองตายาย
เออ
อือเราเข้าใจอยู่ว่า
เนาะพี่น้อง
แม่
เลาบ่มี
เฮาก็ยังซึ้งน้ำใจอยู่เนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อหลวงพี่เอ้ย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ขอบพระคุณ ตอนแรกเพิ่นให้ซื้อผ้าห่ม เราก็เลยว่าโอ้ยามนี้มันยามร้อน
โรคภัยไข้เจ็บก็บ่มีสาธุแม่นอากาศมันยามร้อน
มัน ยังบ่จำเป็นปานใด คันยามหนาวยังว่าเนาะ
แม่น
แม่น
ก็เลยเอาเงินมาไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำแนวอยู่แนวกินดีกว่า
แม่นแม่นแม่นซื้อของใช้
หรือว่า อือ หรือว่าใช้
เพิ่นก็ได้ถ้วยบ่วงเพิ่ม
เพิ่นสิได้
สิ่งที่จำเป็น
แบบว่าเขามาเฮ็ดเรือนช่วยก็ได้มีให้เขาได้ใช้กินเนาะ
ใช้กิน
อืมแม่น
พี่น้อง ขอแห
เบิ่งรีวิวหลานชายคักคักก่อน อ่า
เสื้อผ้าหน้าแพร
อืม
สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีแล้ว
ป่าลูกโอ้ย
เนาะ
โดย
ว่าแนวใดแหละ คนบ่มี
อันนี้คือส่งนักเรียนนี่ไปเรียนคุมื้อ
อ๋อ เบิ่งดูมันขาดนะ
อืม
ขาดจะสิหยิบบ่ได้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใส่แต่เรียนใส่อยู่บ้านนำเพราะว่าบ่มีหลายโตเปลี่ยน
แม่น
กะโพดกะโพเนาะ
อ่ะ
<sighs> ตั้งเสาขึ้น เออ นี่เด้พี่น้อง ก็เป็นห้อง เออ สองห้องเนาะทางหน้านี่
อืม
เออ เอาไปเก็บ ชูน่ะย่อไปให้เลาโลด เลาย่อไปไว้พู้นให้เลาจัดการเอง ขอบพระคุณหลวงพี่หลายหลายเด้อครับเด้อ
ถุงยาง
อะ ก็ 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 ก็อีหยังนี่โอ๊ย
ถุงยางแดงค่ะ
มึงมาแต่ไสอีกล่ะ
เจ้าสิอายุเอาไปใส่ของ
อิหยัง อือ อยู่หั้นดีดี
อืมไปหันแหละเพิ่นเก็บเองเพิ่น
อืม ๆ ๆ เอาไป
ใส่เกือบเนี่ยเด้อมาหาเด้อยัน
โอ้ย
เป็นเล็กตะปู
เวทนาหลานน้อยนี่เดะ
อืม
ชะนี หามมายืนพี้ดูหำพี้
แม่ ห้ามอย่าไปมาพี่
มาพี้
มาพี่เออ
เบิ่งดู ส้งน่ะตาด
เบิ่งเบิ่งทางหลังเบิ่งทางหลังเบิ่งทางหลัง พี่น้อง
นั่นนะ ส้งน่ะขาดหยิบจน
เจนบ่มีบัญชียิบแล้วพี่น้อง
เย็บ
โอ้ยพวงมันเป็นสง
ก็อยู่กับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่สองคน
แม่
อือ
อันนี้สุดนี่ก็ตั้งแต่เราเฮ็ดแต่มื้อแรก
โอ้ฝนตกไปเลย
ทั้งแห้งทั้งเปียกอยู่ในนี้เลย
แม่นบ่อนเดียวกัน
เพิ่นถมดินน่ะบ่นี่ เออ แนวใดวะ
เทปูนอยู่บ่ถมดินเนี่ย
อืม
เทเทละถมบ่
เออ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 เทปูน
เทแล้ว เทละก็ถม บัดนี้เขาก็สิก่อตีนขึ้นนะเนาะ
อันนั้นญาติพี่น้องช่วยกันหลายคนพี่น้อง <laughs> ก็เลยแล้วไว มื้อเช้านี้มาน่ะยังบ่ทันมีเดะนี่
แม่ แม่ยังบ่ได้มี
ช่วยเหลือเพิ่มเติมได้เด้อพี่น้องเด้อ สังกะสอกสังกะสี
อันนี้สิเป็นด้านหน้าบ่แม่เฒ่า ทางนี้ด้านหน้าแม่นบ่
เลาสิเฮ็ดมาแบบใดวะ
จักหาเบิ่งตอนต่อไป
เอ้ยเท้า
อืม
มาทอน
จักเลาสิเฮ็ดแนวใด
แต่ว่าห้องเราก็เห็นยาวอยู่ได้เนาะ
เบิ่งเบิ่งถ้าถามเลา
พ่อเฒ่า
เอ้ย
มาพี่มาพี่สิทางนี่
อันนี้ ทางใดด้านหน้าครับพ่อเฒ่าเพื่อนเจ้านี่ ทางใดสิเป็นด้านหน้าด้านหลัง
ทางใดทางหน้า หน้า
บ่อันนี้น่ะเฮ็ดเป็นห้องเลยบ่พ่อใหญ่
ทางหน้า
ไปพูดหน้าไปพูด
อันนี้อันอันนี้เฮ็ดห้องเลยบ่เป็นห้องเลยบ่นี่
อ่า
เป็นห้องเลยโอ้สิยังบ่ได้เฮ็ดหน้าว่า
เป็นห้อง
เออทางหน้ายังสิก่อ
ซั่นซะ
ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมันสั่นนะเรื่อยมันสั่งพิษแล้วมันสั่นนั่นได้สิเดี๋ยวพวกสร้างเขาสิต่อให้
อีกบ่
โอ้เอาไม้ต่อ
เออ
โอ้เอาไม้ต่อขึ้นบ่
ต่อ
เออก็คือก็คือ
มันไม่ต่อเขาต่อพิษเลยเขา ต่อไป
อ๋อสิก่อก่อปูนนั่นขึ้นไปหั้นนะละบ่าว
เออก่อผู้ที่ดีเขาชอบทุบปอกอะไรนะทำให้เห็นลิก
เทปูน โอ
อืม
้
บ่อันนี้น่ะ
ตัวนั้นมันได้แบบแล้วตัวนั้น
อันนี้ก็คือเฮ็ดสองสองห้องแม่นบ่
สองห้อง
เออ
เออสองห้องรวมเลยเนาะนี่เนาะ
แม่น
เออลวงเลย
เพราะว่าเรายังบ่ได้มีหน้า
อืม
แต่ว่ามันแปลว่าสิเอาแบบนี้ไปเลยนะ
เฮือนแต่เราสิก่ออ้อมเลย อ๋อ
แต่ว่าเสาตัวนี้มันเป็นเสาอัน หน้า
อือๆๆ
แต่ว่าสั่นเขามันเขาว่ามันถกง่ายแล้วเอาตัวนี้ทุบ
สอบมาเป็นทรงโมเดิร์นบ่หรือจั่งใดหมาแหงนบ่หรือจั่งใดเราก็บ่รู้คือกัน
ตัวมันสั่นทุบออก ตั้งขึ้นไปอีก
สงสัยสิเริ่มสิสงสัยสิเป็นอันทรงอัน
เออผมไม่ว่าสิไปด่าบ่แล้วหนามันเปลี่ยนพุ่นหนา
บ่แม่นมาแฮแงนดอกมันสิก้มลงใส่มา <laughs> โอ้บ่ถือว่าบ่เป็นขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้มันอะไรเลย แต่มันตัวเสาสั่นเพิ่น
หั้นแหละพี่น้องในส่วนนี้ก็ขอหยังเกาะขอวอนชาว
ทางหนาเขาจะ ต่อ เพิ่นสิทุบต่อนะว่าซั่นซะ
ศาสนาคริสต์หั้นแหละเนาะ
อืมมันสูงกว่าความ
หรือว่า บ่บ่
เออแต่ว่า
งามเนาะ
คริสต์ก็
ให้มันสูงหนาตัวนี้แล้วมันสิไปทางนี้หนามันเปลี่ยนหนทางไปทางพุทธตัวนั้นด้านด้านหลัง
พุทธก็เบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละช่วยเหลือกันมาเนาะพี่น้อง แล้วก็
อืมอืมอืม
อันนี้ก็
ตัวนี้ด้านหน้า
อันนี้ก็ใหญ่เติบเดะนี่
เออ
ก็
เราเฮ็ดเราเฮ็ดเราเฮ็ดเฮือนนี่พอดีแบบกับที่นะเนาะ
อืมๆ
อันนั้นก็สิได้อีกประมาณหลังหนึงพื้นที่ของเราเราเฮ็ดเราเฮ็ดแบบว่าเจ็บแล้ว
อืม โอเคพี่น้องจ๋าเอาเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้แหละ
ทางแล้วต่างทางวัดนั่นดิต่างว่าเอา
ขอบใจหลายๆเบิดซุคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
คันที่เอาจอบมันก็ไม่ได้บานนี่มันไม่ที่จอบต้องจอบคุณว่าแนวนี้มันก็เป็นเฮือนบ่งามอ่ะนะ
แม่น แม่น บัดนี้เฮาก็
มันจ้อไป
ว่าซั่นจ้ะ
เฮานี่ก็เฮาก็
จ้อโพด
ไปที่แบบนั้น
สิเจาะเจาะประตูออกทางนั้นเด้อบัดนี้เด้อ
เออ